สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่แต่จะพูดถึงตัวเชื่อมแกนและวิธีการทำเชื่อมแกนว่าสูตรพี่แต่นะว่าทำอย่างไร สำหรับตัวเชื่อมแกน <coughs> มีคุณสมบัติอย่างไรกับเส้นผมนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง บางคนยังไม่ได้ฟัง อ่ะส่วนมากเชื่อมแกนคำว่าเชื่อมแกนกับเชื่อมพันธะเป็นตัวเดียวกันนะคะ น้ำเชื่อมแกนส่วนมากทุกยี่ห้อส่วนมากเลยนะ จะเป็นน้ำสีเหลือง ตัวเชื่อมแกนนี้คำว่าเชื่อมแกนกับเชื่อมพันธะคืออะไร คือ โครงสร้างผมของเราเนี่ย เส้นผมต่อหนึ่งเส้นจะมีอยู่3ชั้น แกนในสุดก็คือชั้นในสุด แกนที่สองก็คือแกนรอบสองของเส้นผมที่มีรอบสองก็คือ กลวงรอบที่สอง แกนที่สามก็คือชั้นที่สามชั้นที่สามก็คือชั้นรอบนอกที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า ก็คือรอบนอกเนี่ยเขาเรียกว่าชั้นที่สาม ทีนี้ตัวเนี้ย มันจะซึมเข้าไปรักษาแกนใน คือชั้นในผม ชั้นในผมของคนเราเนี่ย จะอ่อนแอหรือพังทลายก็เหมือนกระดูกของคนเรา ชั้นนอกก็คือผิวหนัง ชั้นที่สองก็คือเนื้อเรา พอชั้นที่สามก็คือกระดูก ถ้ากระดูกมันแตกหักมันพังยับ เราต้องเข้าเฝือกใช่ไหมคะ เส้นผม ถ้าเส้นผม เราฟอกผมบ่อยๆ เรา ยืดจนปลายมันช็อตนะคะ ก็เท่ากับว่า แกนในผม มันพังมันถูกทุบถูกตี จนมัน จะขาดจากกัน อันนั้นหมายถึงว่าเส้นผมของเราจะไม่อยู่กับเราแล้ว ทีนี้เราจะต้องเข้าเฝือกมัน เหมือนเราเข้าเฝือกกับกระดูกของเราไง ทีนี้เราก็จะมาเข้าเฝือกเส้นผมของเรา โดยการเชื่อม สมัยก่อนมันไม่มี แต่สมัยนี้มันมี ก็คือว่าน้ำเชื่อมแกนตัวเนี้ย เขาพัฒนาเขาวิเคราะห์ว่า อ๋อทำออกมาแล้ว มันเหมือนกับการที่เราได้เข้าเฝือกกระดูกของเรา ตัวนี้ก็เท่ากับเข้าเฝือก แกนในผมของเรา ให้ ผมที่กำลังจะขาดจากกัน ทำสีผมบ่อยๆ ผมบางทีมันยุ่ย มันจะขาดจากกัน ตัวนี้จะไปเชื่อมคำว่าเชื่อมไง ก็คือ คล้ายกับคำว่าเข้าเฟือก เชื่อมไว้เพื่อให้แกนข้างใน มันยัง แทนที่มันจะขาดออกจากกัน มันก็ยังจะต่ออยู่กันได้ ก็คือยัง มีเส้นผมที่ยังสามารถมีความแข็งแรง ที่ยังอยู่ในหัวเราได้ ไม่หลุดไม่ขาด ทำให้โครงสร้าง ของเส้นผมเรามีความแข็งแรงขึ้น มันจะยังอยู่กับ ผมเราบนหัวเราได้ เคยเจอไหมฟอกแล้วขาดคามือ นั่นแหละ เพราะว่าเราทำอย่างเดียวทำอย่างเดียว เราฟอกอย่างเดียว เราทำลายมันอย่างเดียว ทีนี้ก็เหมือนกับ กระดูกของเรา เวลาโดนรถล้มแล้วมันแตก เราไม่ได้เข้าเฟือก แต่เราก็ยังขี่รถแล้วเหมือนว่าเราไปโดนอะไรล้มอีกทับอีก ทีนี้การแตกแล้วมันก็จะขาด กระดูกเราก็จะหัก อาจจะหลุดออกจากตัวเราได้ เหมือนกับเส้นผม เส้นผมเวลาเรา ฟอก เวลาเราช็อตแล้ว ยืดหรือดัด มันแห้งแล้ว มันกำลังเปื่อยกำลังยุ่ย แล้วเราก็ยังจะไปทำสีทับอีกแบบเนี้ย บางคนทำสีแล้ว ก็อยากจะไปดัดอีก เท่ากับว่าคุณทำสีก็ทำลายเส้นผมพอแล้ว คุณยังจะไปดัดมันอีก เท่ากับว่าเราจะไปทับความเสียของเส้นผมอีก มันก็จะไม่อยู่กับเราแล้ว มันจะน้อยใจแล้ว มันจะไปแล้ว ทีนี้ว่า <coughs> มันจะไม่อยู่กับเราแล้ว เราก็เลยต้องเชื่อมแกนไง เชื่อมเพื่อให้แกนข้างในผม ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับรอบนอกนะ ไม่เกี่ยวกับชั้นที่2กับชั้นที่3ก็คือรอบกลางกับชั้นนอกที่เห็นด้วยตา ตัวนี้มันไปช่วยเข้าไปรักษาแกนข้างในเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำ วิธีการทำน้ำเชื่อมแกนจะมี2ตัว เวลาซื้อไปเป็นชุดเนี่ย คุณจะได้เบอร์1และเบอร์2คุณจะได้แบบนี้ไป2ตัวแบบนี้ วิธีการทำ อันนี้สูตรพี่แต่นะคะ สูตรพี่แต่เองสำหรับตัวเราพี่แต่เป็นช่างมาก็30กว่าปีเนอะลองผิดลองถูกมาก็มากต่อมากต่อมากมาย คือมากอะมันเยอะอะ ขนาดทุกวันนี้เป็นช่างมา30กว่าปี ก็ยังต้องทดลองเรื่อยๆ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ นักเคมี เขาผลิตเขาทดลองเรื่อยๆ แล้วเราเป็นช่างล่ะ เราจะหยุดเหรอ เราก็ต้องตามพวกนักวิทยาศาสตร์แบบนี้ให้มันทันโลก ทันเหตุการณ์ เราอย่าให้ใครต่อใครพูดว่าเราเป็นช่างโบราณ เข้าใจไหมคะ เราต้องเป็นช่างที่ตามสินค้าไปเรื่อยๆ มันถึงจะทันยุคทันสมัย และมันถึงจะทำงานออกมาได้ ให้ถูกใจลูกค้า หนึ่งพี่แต่ผสมน้ำสีเหลืองก่อน น้ำสีเหลืองคือเบอร์หนึ่ง เราต้องใช้น้ำสีเหลืองก่อนนะ น้ำร้อน ที่อุ่น แต่ไม่ใช่ว่าอุ่นจนเหมือนแค่อุ่นเบาๆ ไม่ใช่ พี่แต่ก็ไม่รู้องศาว่ากี่องศานะ แต่เป็นน้ำร้อนที่ กินไม่ได้ ถ้ากินได้มันพองอ่ะ มันลวกปาก แต่ก็จะร้อนหน่อยหนึ่ง ที่พอมือเรายังจุ่มได้ น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนนี้ เนี่ย ประมาณเท่านี้แก้วกินน้ำอันนี้พี่แต่หยิบให้ดูเลย เธอดูไอความร้อนเห็นไหมคะ ยังเป็นไอ น้ำร้อนไม่ถึงครึ่งแก้วดีนะที่พี่แต่ใช้ เพราะว่ากลัวมันไม่เข้มข้น เดี๋ยวมันเปลืองตัวเชื่อมแกน น้ำร้อนประมาณเท่านี้นะคะ แก้วเราอย่างนี้เลย เอาไปเทใส่ถ้วยที่เราทำสีผมอะถ้วยพลาสติก เอาไปเท หรือไม่ก็กะละมังอะไรก็ได้ ก่อนจะลงมือผสมตัวเชื่อมแกนกับน้ำร้อน ให้คุณลูกค้า ให้ช่างไปเอาลูกค้าสระผมก่อน2 รอบ สระด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผม แชมพูเปิดเกล็ดผมพี่แต่ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยสระผมให้สะอาดสะอาดด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผม2 ครั้งไปเลย สระเสร็จแล้ว ให้เอาผ้าเช็ดผม ห่อไว้แล้วก็เช็ดผมก่อน ห่อไว้ก็ได้เช็ดไม่ให้น้ำมันหยดห่อไว้ เสร็จเรียบร้อย เอาน้ำร้อนแบบนี้ ตัวเชื่อมแกนน้ำสีเหลืองนี้เอาผสม เทน้ำเชื่อมแกนนะคะ น้ำเชื่อมแกน เทใส่ฝาของมัน ขวดเชื่อมแกนจะเป็นฝาที่ล็อก2 ชั้น ให้เรากดนิดนึงแล้วเราถึงจะเปิดนะคะ กดก่อนแล้วก็เปิด แบบว่าไม่ใช่กดแล้วก็จะหมุนธรรมดาไม่ใช่นะคะ ต้องกดด้วยแล้วก็หมุนด้วย กดด้วยหมุนด้วยนะคะ หมุนออก แล้วก็เทเอาน้ำเชื่อมแกนตัวนี้ เทใส่ฝามันเลย คนผมเสียเยอะ ก็เทไป 4-5 ฝา 6 ฝาแล้วแต่เราเลย อยู่ที่สภาพผมที่เสียแย่มาก ถ้าคนเสียไม่เยอะ ใช้2ฝา 3 ฝาก็ได้ไม่เป็นไร เทใส่ไปผสมในน้ำอุ่นแบบนี้เลยนะคะ เอาน้ำเชื่อมแกนเทใส่เสร็จแล้ว ให้เอาตัวทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะทรีทเมนต์ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ เฮอร์เมซี่ มีส่วนผสมของ jojoba oil amino acid argan oil เคราติน แล้วก็ และมีวิตามินสูง ตัวนี้มีตัวแพ็กอีก สำคัญเลยคำว่าแพ็ก ตัวนี้มีตัวแพ็กก็คือเขามีตัวส่วนผสมของความตัวเชื่อมแกนตัวนี้อยู่ในนี้อยู่ด้วย ตัวนี้น้ำของทรีทเมนต์ตัวนี้ จะเป็นเหลวๆทรีทเมนต์ตัวนี้ไม่เหมาะกับคนที่ซื้อไป แล้วนวดผมอย่างเดียว จะเอาตัวนี้ไปแทนครีมนวดผมไม่นิ่มนะคะผมไม่นิ่มต้องใช้ดีว่า ตัวนี้มันเหมาะกับการที่เอามา ผสมกับเคมีตัวอื่น จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไป เวลาจะใช้สินค้าแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง เราต้องเข้าใจในสินค้าก่อน รู้ให้จริงรู้ให้ลึกว่ามันมีส่วนผสมอะไรมันทำงานอะไรแล้วมันได้ผลกว่าซื้อไปแล้วทำงานไม่ถูกกับตัวน้ำยา บางทีเราก็ทำแล้วเราไม่เห็นผลไง นะคะเอาปลาเอามาเทใส่ผสมใน ตัวน้ำที่เราใส่เชื่อมแกนไปแล้วเอาตัวนี้ผสมลงไปอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนกินข้าวอ่ะบีบลงไปเถอะพี่แต่ก็ไม่เคยได้บีบใส่ช้อนหรอกแต่พี่แต่ก็บีบกะกะเอาบีบเสร็จแล้วในน้ำร้อนนี้จะมี2ตัวนี้2ตัวนี้ผสมอยู่ในนี้ แล้วเราก็ตีให้เข้ากัน ตีเลยค่ะตีให้มันเข้ากันแล้วก็ลาดไปที่เส้นผม ลาดไปที่เส้นผมให้ทั่วเลยให้ลูกค้านอนนะคะนอน ให้ผมมัน เงย ให้ผมมันแช่ได้เต็มที่ ไม่ว่าคุณจะซื้อไปทำเองก็ตาม คุณทำยังไงก็ได้นอนไม่ว่าคุณจะเอาอ่างเอากะละมังเอาถาดมานอนรองให้ผมมันอยู่ในถาดก็ได้ เอาน้ำที่ใส่เชื่อมแกนกับเฮอร์มาซี่ ราดลงไป ทิ้งไว้15นาที ทิ้งไว้แล้วเลยค่ะ15นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วครบ15นาทีราดแล้วก็ขยำให้ทั่วๆเลยนะคะคุณจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวน้ำเชื่อมแกนกับเฮอร์มาซี่ตัวเนี้ย ให้แช่ลงในเส้นผมให้ได้ ให้ทั่วที่สุดอ่ะ15 นาทีครบแล้ว ไม่ต้องล้างน้ำออก ให้เอาเบอร์2น้ำสีขาวตัวนี้ บีบเลย บีบไปที่เส้นผมเลย ทับลงไปเลย ไม่ต้องล้างน้ำออก บีบตัวเบอร์2น้ำข้นสีขาวขาวแบบนี้นะคะ ลาดลงไปที่เส้นผมเลย บีบไปเลย จะมากจะน้อยอยู่กับเราเลย แล้วก็ขยำลูบให้ทั่วๆ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอม ขยำผมให้ทั่วๆ หมักทิ้งไว้ 10 นาที พอได้เวลา 10 นาทีแล้ว เอาทรีทเมนต์นะคะทรีทเมนต์ เอาดีว่าถุงนี้นะคะ ถุงนี้สามารถเป็นทรีทเมนต์ใช้แทนครีมนวดผมได้ เอาไปนวดผมได้ทุกครั้งหลังสระผมเองที่บ้าน ตัวนี้จะดีมาก เอาตัวนี้นะคะ ผสมกับน้ำเย็น ทีนี้น้ำเย็นเนี่ยที่เราจะผสมเนี่ยน้ำเย็นๆเลยนะ น้ำเย็นๆเท่านี้แหละ แต่ตอนนี้เป็นน้ำเย็นแล้วนะคะ เอาดีว่าบีบใส่ในน้ำเย็นแบบนี้ ผสมกับเฮอร์มาซี่อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ผสมกับ2ตัวนี้นะคะ รอบสุดท้ายแล้ว ผสมนะคะ กับน้ำเย็นๆ บีบเข้าไปเลย อย่างละเท่าๆกัน เท่าไหร่ก็ได้บีบไปเลย ผสม น้ำเย็นตีให้เข้ากัน แล้วก็ลาดไปที่เส้นผมเลยค่ะ ถ้าใครมีก้อนน้ำแข็งก็ใช้น้ำแข็งโปะ อันนี้เขาเรียกว่าปิดเกล็ดผมและ เราใช้2ตัวนี้แต่เป็นน้ำเย็นแล้วนะคะ ไม่ต้องพ่นเครื่องสปานาโน ไม่ต้องไปอบไอน้ำ ใช้2ตัวนี้ บีบไปกับน้ำเย็น และทีนี้ก็นวดผมให้สัก5นาทีนะคะ นวดผม5นาที ครบเวลา5นาที ครบเวลา5นาทีแล้ว นวดให้ทั่วๆเลยจะมีกลิ่นหอมขึ้นมามาก ล้างน้ำให้สะอาด เป็นอันว่าเสร็จ คุณจับไปใดไปหนีบผมอะไรได้ตามใจชอบ อันนี้คือวิธีการทำเชื่อมแกนสูตรพี่แต่เลย สูตรนี้สูตรเด็ดมาก ใครมีสินค้าตามที่พี่แต่พูด ลองไปทำดู นะคะ ลองไปทำดูทั้งหมดนี้วิธีนี้นะคะทำที่ร้านพี่แต่คิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่800 บาท 1,000 บาท แล้วแต่ความยาวของเส้นผมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าปูพื้นก่อนการทำเคมีตัวอื่นต่อนะคะ บางกรณีบางคนผมเขาพังยับเยินมา คุณต้องเชื่อมแกนก่อน การตัวเชื่อมแกนนี้สามารถทำก่อนและหลังเคมีได้ ถ้าผมพังมาเชื่อมแกนก่อนแล้วค่อยยืดยืดเสร็จแล้วเชื่อมแกนทับอีกรอบก็ได้ ไม่เป็นไร การทำเชื่อมแกนนี้สามารถทำได้ทุกวันทุกครั้งที่คุณอยากจะทำ เพราะมันเป็นการรักษาดูแลเส้นผม คือการบำรุงรักษา เหมือนกับเราทาครีมที่หน้า ทาครีมกินคอลลาเจน เรายังกินได้ทุกวัน ทาครีมกันแดด ครีมเซรั่มหน้าเรายังทาได้ทุกวันก็เหมือนกัน แต่ถามว่าคุณขยันทำทุกวันหรือเปล่า คุณมีตังไปทำทุกวันหรือเปล่า เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องมาว่าครบเดือนทำทีไม่จำเป็น แต่บางทีเราทำไปแล้วรู้สึกผมดีเราก็เว้นไป แต่ถ้าใครอยากทำทุกวัน2วันทำอาทิตย์หนึ่งทำก็แล้วแต่คุณสามารถทำได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการนะคะ ตัวนี้น้ำเชื่อมแกนตัวนี้เนี่ยเห็นไหมพี่แต่ใช้นะคะแชมพูเปิดเกล็ดผมก็จะเป็นตัวนี้ เชื่อมแกนก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เฮอร์มัสซี่ก็ดีว่า ราคามีบอกอยู่แล้ว ใครสนใจซื้อสินค้าพี่แต่และลองใช้นะคะ ทัก inbox ทักเพจพี่แต่ได้เลย ราคามีบอกเลยชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้ตัวนี้จะเป็น 1,590 อันนี้ 190 เฮอร์มัสซี่ถุงสีขาวนี่ 550 ดีว่าถุงสีฟ้า 350 บาท ลองไปรวมราคานะคะ สูตรนี้บอกได้เลยลองทำเองได้ ถ้าคิดว่าทำเองได้ก็ทำเอง ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็ไปทำที่ร้านนะคะ อันนี้พี่แต่ขอบอกคลิปนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่าเป็นความรู้ดีและลองทำแชร์ไว้หน้าเฟซตัวเองเอาไว้ดูเก็บไว้ดูได้เป็นวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะ